ครับผมวันนี้นะครับเราก็นำรถมารีวิวนะครับเราก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับที่เราเห็นด้านหลังคันนี้ก็คือ Ford Everest Platinum นั่นเองนะครับรถคันนี้เราอยากรู้นะครับใครหลาย ๆ คนเนี่ยเขาจองรถโดยที่ยังไม่ได้ขับด้วยซ้ำนะครับว่า วี หก คันนี้มันดียังไง สามร้อยห้าสิบ คันขายหมดภายในวันเดียวเรียกว่าขายดีมากๆนะครับและการรีวิวครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมชวนน้องๆนะครับหลาย ๆ คนนะครับมาร่วมรีวิวแล้วก็ทดสอบกันด้วยนะครับนี่ครับอย่างข้างๆผมนี่เลยครับน้องพีนั่นเองครับจากวันทูคานะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่าวันนี้จะเล่นมุกอะไรเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูนะครับวันนี้เราก็จะขับสบายๆนะครับก็คือขับจากกรุงเทพไปกินข้าวที่พัทยานะครับไปกลับดูว่าสมรรถนะของตัวรถเป็นยังไงแล้วก็ลองสอบถามคนที่เขานั่งไปด้วยแล้ววันนี้ส่วนใหญ่ผมก็อาจจะนั่งเป็นหลักๆเลยนะครับเรียกว่าวันนี้เราเดินทางกันทั้งหมดห้าคนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารถคันนี้มีดีอย่างไงนะครับครับผมในส่วนของตัวรถด้านนอกนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับแต่ว่าจุดที่มันแตกต่างกันจริงๆที่ดูว่าตัวเนี้ยต่างจาก Everest นะครับก็คือแน่นอนครับนี่โลโก้ Platinum แบบนี้นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนี่ตัวล้อนี่ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วถือว่าใหญ่สุดในตระกูล PPV นะครับแล้วก็นี่ครับโลโก้ วี หก นั่นเองครับนี่ Platinum เขียนแบบนี้ครับส่วนอื่นนี่เหมือนกันหมดเลยกับตัว Everest ปกตินะครับและสุดท้ายกับนี่ครับ Platinum ที่เขียนตำแหน่งนี้นะครับข้างหลังก็ไม่ได้เขียน วี หก อะไรแต่อย่างใดนะครับก็ทั้งหมดนี้ครับเป็นจุดที่มันแตกต่างจากตัว Everest ปกตินะครับอ่ะมาส่วนของด้านหน้านะครับก็มาเริ่มกันที่ตัวประตูกันก่อนเลยตัวประตูนี่มีการตกแต่งมีลายไม้นี่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับนี่แล้วจุดนี้ครับมี memory นะครับก็คือให้ทั้งสาม memory นะครับสำหรับตัวเบาะและเบาะสามารถปรับได้สิบทิศทางนะครับพอเราปิดประตูปุ๊บสตาร์ทรถทุกอย่างก็จะเข้าที่นะครับเวลาลงรถมันจะถอยออกแต่เวลาสตาร์ทรถเข้ามามันก็จะเลื่อนเข้ามาให้นะครับดูพรีเมียมสมราคาสองล้านกว่าบาทนั่นเองนะครับจุดเด่นของเครื่องยนต์ วี หก นะครับที่ผมรู้สึกได้เลยนะค่อนข้างดีนะครับแน่นอนว่าเครื่องยนต์ วี หก นะครับมันค่อนข้างเงียบทีเดียวนะครับเอออันนี้แบบผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะสำหรับตัว Wildtrak ก็เช่นเดียวกันครับคือเครื่องยนต์เนี่ยโหต้องบอกเลยว่าเงียบมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปฟังข้างนอกนะครับไฮไลท์อย่างอื่นนะครับมีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่าตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยมีปรับอุ่นเหมือนกันนะมีทั้งอุ่นร้อนแล้วก็เพิ่มความเย็นด้วยนะครับก็เรียกว่ามีสองรูปแบบนะครับคือทั้งอุ่นให้มันร้อนแล้วก็เพิ่มความเย็นให้ตัวเบาะได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าอากาศมันร้อนนะครับสามารถเป่าให้มันเย็นได้ด้วยเช่นกันครับเครื่องเสียงเหมือน Raptor นะครับคือคือเครื่องเสียงเขาให้ตัว บี แอนด์ โอ มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังนิดนึง เครื่องเสียงถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับนี่หน้าจอแบบเต็มนะครับเป็นแบบ full ทีเดียวนะครับโหมดการขับขี่ก็เรียกว่าให้มาอย่างครบครันนะครับเหมือนตัว Everest นะครับตัวนี้หน้าจอแบบเต็มๆเลยโหมดการขับขี่ครับก็มีโหมดทรายนะครับโหมดโคลนร่องโหมดรื่นต่างๆนะครับนี่โหมดลากจูงหรือลากพ่วงนะครับอันนี้โหมดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยได้ลากพ่วงอะไรนะครับเขาบอกจริงๆมันก็ทดแทนโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีอัตราทดเกียร์ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คำนวณการปรับเปลี่ยนของพวงมาลัยด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็โหมดประหยัดนะครับสำหรับ วี หก ตัวนี้ แล้วก็โหมดปกติหรือ comfort นั่นเองนะครับ จุดเด่นอันนี้ก็คือนี่ครับ เห็นสัญลักษณ์ตรงตำแหน่งนี้ครับ นี่ครับ สี่ เอ นั่นเองนะครับ มีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว Platinum ตัวนี้นะครับ ภายในรถก็ประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยนี่มีปรับอุ่นร้อนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เรียกว่าพวงมาลัยเนี่ยสามารถอุ่นร้อนได้นะครับ คือถ้าในเมืองหนาวเนี่ยมือเราเย็นๆเนี่ยจับที่พวงมาลัยเนี่ยตรงตำแหน่งนี้ก็จะค่อนข้างร้อนนะครับพวงมาลัยเนี่ยนี่โหร้อนรอบๆตัวพวงมาลัยนี้เลย นี่การปรับนะครับก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่หน้าจอตรงนี้ นี่จะเห็นรูปนี่เบาะนี่เราจะเลือกร้อนหรือเย็นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่จะปรับให้มันอุ่นหรือเปล่า นี่เราสามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่คนนั่งปรับได้ไหมอ่ะคนนั่งก็สามารถปรับเบาะร้อนเบาะเย็นได้ด้วยนะครับ เรียกว่าให้แบบครบๆเลยสำหรับตัว Everest ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับ Everest วี หก Diesel นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องภายนอกกันดูนะครับ แล้วการขับขี่เป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกันครับ
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมมา X กับ Autospinn นะครับ รถจะเป็นยังไงจะพังหรือเปล่าถ้าผมขับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ใช่
อ่าตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในรถแล้วนะครับ พร้อมเพรียงกัน ห้า คนแล้ว ก็จริงๆแล้วผมก็ขับมาแล้วกับคันนี้นะครับ จริงๆใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ตัวเลขการประหยัดน้ำมันในเมืองนะ ผมทำได้อยู่ประมาณ แปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับเครื่อง วี หก นี่ผมบอกได้เลยว่ารับได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคือถ้าเครื่องใหญ่ สาม ลิตรขนาดนี้กินประมาณนี้ก็เรียกว่าเทียบเท่ากับ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบเลยนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็ตัวเลขที่วิ่งมาก็ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ เกือบสองร้อยโลแล้ว จริงๆวิ่งประมาณสองร้อยโลแล้วครับ คือผมเพิ่งมากดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ก็อันนี้เป็นการเดินทางข้อมูลของทริปหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูทริปสองเนี่ย เดี๋ยวผมจะเคลียร์แล้วก็ดูว่าถ้าวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเนี่ย ตัวเลขที่เราจะทำได้เนี่ย จะประมาณเท่าไหร่กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ่ะ เคลียร์ก่อน reset ใหม่เลย ให้เป็นศูนย์ มาดูว่าทางไกลนะครับ ตัวเลขเนี่ยจะทำได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ
เจ้าพ่อคอนเทนต์แล้ว
ครับผมมาถึงการขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ วี หก ดีเซลนะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยกว่า หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ กับเกียร์ สิบ สปีด ก็จริงๆแล้วผมขับใช้งานกับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เรียกว่าประมาณเอ่อ สองสามวันแล้ว คือใช้งานในเมืองเป็นหลักก็ก่อนที่เราจะออกมาขับขี่ในต่างจังหวัดวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะลองทดลองขับไปในบางแสนนะครับ ไปกินข้าวกันแล้วก็ขับกลับเนี่ยมากับน้องๆนะครับ คือ ห้า คนเลย คือนั่งใช้งานแบบเต็มอัตราเลย ก็ต้องทดสอบกันดูนะครับ ว่าตัวรถเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการใช้งานในต่างจังหวัด แต่ก็ต้องบอกว่าอ่าผมมาพูดในเรื่องการใช้งานในตัวเมืองกันก่อนละกัน คือต้องบอกว่าตัวเมืองเนี่ยอัตราการประหยัดของเขานี่ที่ทำได้ประมาณ แป ปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เรียกว่ารับได้นะ ถ้าเทียบกับแรงม้าแรงบิดของเขานะครับ คือแรงม้าของเขา สองร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์เนี่ย เรียกว่า วี หก หก สูบแบบนี้นะครับ สามพัน ซีซี เนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะกินน้ำมันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะกังวลก็ได้นะครับ คือบางทีก็ซื้อไปแล้วก็ยังไม่ได้ขับด้วยซ้ำเนี่ย อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจริงๆอ่ะไล่หรือใกล้เคียงกับตัว สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะครับ ต้องบอกว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลย แต่ถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่าสิ่งที่มันแตกต่างและดีกว่าด้วยนะ คือในเรื่องอัตราเร่งนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับขี่ง่ายมากๆเลยนะ พอ torque มันมาในรอบต่ำเนี่ย ข้อดีคือรถมันเป็น flat torque เนี่ยคือกดเบาๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะเร่งแซงปุ๊บ เนี่ย แป๊บๆรถมันร้อยสิบร้อยยี่สิบแล้วละ คือผมใช้คันเร่งน้อยมากนะ คืออันนี้มันเป็นจุดเด่นเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าพอ torque เยอะเนี่ยกำลังของเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบขับแล้วมันขับง่ายนะ ไม่ต้องนับว่าเป็นต่างจังหวัดนะครับ คือขับใช้งานในเมืองผมก็รู้สึกว่ามันขับง่ายแล้วอะค่อยๆกดเบาๆคันเร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็เลยว่าเฮ้ยรถมันไปได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วแบบพีนั่งมาเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยพีรู้สึกว่าไงบ้างครับ
นั่งมารู้สึกว่าก็โอเคนะพี่รู้สึกดีเลยแล้วก็เวลาพี่ก้องเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมันไปไวมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือเป็นคนนั่งยังรู้สึกเลยใช่ป่ะ
รู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์ ใช่ใช่มันรู้สึกแบบชัดเจนเลยว่าแค่แตะนิดเดียวแล้วมันรถมันพุ่งขึ้นไปไวมากแต่ตอนแรกมันอาจจะแบบค่อยๆไล่ระดับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะปื๊ดไปเลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเออมันก็ดูเร้าใจดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราคุยกันนะคือพีก็เคยนั่งตัว
อ่าใช่เคยนั่ง
อะไรเอเวอเรสต์ตัว สองจุดศูนย์ไบเทอร์โบมาแล้ว
สองจุดศูนย์ bi-turbo ใช่ใช่
คือข้อแตกต่างคืออะไรบ้างครับเท่าที่พีรู้สึกนะ
เคยนั่งแล้ว เท่าที่รู้สึกนะรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยมันแบบมันเหมือนมันจะย้วยก็ไม่ใช่มันรู้สึกว่ายุบยวบนิดนึงมากกว่าอะไรอย่างนี้นะทั้งที่ตัวเอ่อเครื่องยนต์เขาใหญ่กว่าแล้วก็ไม่ได้ย้วยขนาดนั้นรู้สึกว่ามันก็ดูกระชับกระชับดีอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนตัวคันเนี้ย เวลาเร่งอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันจะทันใจมากกว่าเรื่องความเร็วความแรงอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันดีกว่าพี่
อืม
ใช่ช่วงต้นก็ ดีกว่าแล้วก็มันขับมันเนียนมันเหมือนว่ามันเนียนอะนั่งแล้วมันไล่เนียนๆกว่าใช่
คือคือถ้าสังเกตดีๆนะพี่จะรู้สึกได้เลยว่ารถมันนิ่งแล้วมันก็เงียบ
ใช่ มันเงียบมาก
ด้วยเครื่องยนต์ วีหก มันอ่ะ
คือมันไม่รู้สึกเลยนะว่ามันเป็นเครื่องดีเซลอะ
อืม
ถ้าไม่บอกถ้าไม่บอกนะ
อืมใช่
คือแค่บอกว่าเป็น วี หก อย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องบอกว่าเป็นดีเซลหรือเบนซิน ผมอาจจะคิดว่ามันเป็นเบนซินไปแล้วก็ได้นะ
ใช่ใช่คือคือง่ายๆเพราะถ้าเข้ามานั่งในรถอ่ะ
ใช่
โดยที่ยังไม่ได้บอกนะหลายๆคนพี่เชื่อว่าเขาคงคิดว่า
ใช่ เออ เป็นเบนซินปะอะไรอย่างนี้เออ
ตัวพี่ด้วยนะ ยังรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนขับรถให้อารมณ์เป็นรถเบนซินเลยอ่ะแบบ
ใช่
มันดูเงียบแล้วมันดูเนียนไปหมดเลยกับตัวรถอ่ะ
ใช่ คือนั่งข้างในเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยด้วยซ้ำไป
อืม
คือมันเก็บเสียงค่อนข้างดีเลยอะแต่ว่าพออยู่ข้างนอกอะเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะ
ใช่
แต่เบามาก
ใช่มันไม่ได้ดังแบบมันไม่ได้ดัง
คือมันเบาใช่ ใช่
คางโวยวายแบบเหมือนดีเซลที่มันจะ โบราณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สมัยก่อนนี่รถดีเซลคือแบบดังเราก็จะชิน
อืม
ชินภาพลักษณ์ว่าเออเนี่ยดีเซลเครื่องมันต้องเป็นดังๆหรือสั่นๆแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นดีเซล
ใช่
วี หก เออมันเงียบอะแล้วเครื่องมันแบบแทบไม่มีอาการสั่นเลยนะไม่มีเลยด้วยซ้ำมั้งไม่มีเลยแหละ
ใช่มันมันน้อย มันมีแบบน้อยมากอะไรเงี้ย
เออ สัมผัสความสั่นแทบจะไม่ได้เลย
ก็ต้องยอมรับว่าเครื่อง วี หก มันประมาณนี้ ในส่วนของช่วงล่างก็ต้องบอกว่าช่วงล่างจริงๆก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากจากตัว เอเวอเรสต์ปกติอะแต่ว่าจุดที่มันรู้สึกว่ามันต่าง
อืมใช่
เพราะว่าเอ่อด้วยใช่ล้อใหญ่แล้วยางบาง
ล้อมันใหญ่ขึ้นปะ อืม
พอมันตกหลุมเนี้ยเนี่ยมันมีอาการ ปั๊มหรือเด้งของตัวล้อเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าปกติ
มันรู้สึกว่ามันจะตึงๆดีดๆนิดนึงอะไรประมาณอ่า
ใช่จะตึงนิดนึง ใช่เนี่ยนะจุดหลักๆเลย อันนี้ก็แอบว่า เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแอบย้วยไปหน่อยนะครับความเร็วสูงๆ
อืม
แต่ว่าถ้าใช้งานโดยปกติไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ขับเร็วมากอะไรเงี้ย ก็ถือว่ารับได้นะครับ ก็
อ่า
เดี๋ยวไปลองดูว่าขับยาวๆเนี่ยอัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลองดูอีกทีแล้วเดี๋ยวลองให้พีขับดูด้วยครับว่ามันจะแตกต่างจากตัว สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบมากน้อยแค่ไหน เอาความรู้สึกคนขับแบบหลายๆคนเนี่ยจะได้เฮ้ยผมไม่ได้แบบพูดคนเดียวว่าแบบเฮ้ยมันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลองดูครับ
ใช่ ลองดูว่ารู้สึกเหมือนกันไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราปรับโหมดเลยนะครับพี่ก้อง
ล่องโคลน
อืมโคลนล่อง
โอ้โห
โคลนล่องโคลนล่องเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ทางแบบเหมือนออฟโรดเบา
จริง ออฟโรดแบบไฮโซ
ๆอ่าใช่เพราะว่าเรามากับเครื่อง วี หก
ปัญหาคือยางบางจัดเลย
ใช่ก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะพี่
ใช่กลัวหินกลัวอะไรแค่นั้นแหละคือไอ้เรื่องระบบเนี่ยจริงๆอ่ะมันมันไปได้ของมันอยู่แล้วล่ะ
เอ อ ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆไม่ต้องปรับก็ได้เนี่ยอันนี้มีหน้าจงหน้าจอให้ดูเนี่ย
ใช่ถ้าแบบ
เนี่ยดูลายล้ออะไรอย่างเงี้ยได้
อืม ผ่านทางแคบอะไรเงี้ยเขาจะกล้องขึ้นมาให้เราดูด้วย
ในความเร็วต่ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าความเร็วต่ำ
อ่า อันนี้นี่คือเราไม่แตะคันเร่งเลยนะ
ปล่อยไหล
ใช่เราปล่อยไหลเลยแล้วเราก็บังคับพวงมาลัยเอานะครับก็จะเห็นได้ว่ามันแบบเออกำลังมันเยอะสบายอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่จริงๆไม่ต้องปรับหรอกไอ้โหมดอ่ะ
เออ
มันก็ขับไปได้
แค่ขับปกติก็สบายแล้วนะเอาจริงๆอ่า
ใช่นี่ที่ดังนี่คือนี่มันมีเซ็นเซอร์รอบ
อ่า มันแจ้งเตือนว่ามันจะใกล้
ๆกิ่งไม้ซึ่งตอนนี้รถเป็นรอยแล้ว
อ่า อ่าครับอืมปอดกำหมัดแล้วนะฮะตอนเนี้ย
แล้วเราก็ปรับโหมด ง่ายๆนี่ แล้วก็ปรับ
อ่า
เราจะใช้ เส้นทางปกติแล้ว แล้วก็ปรับเป็นโหมดประหยัดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะดีดกลับมาให้อัตโนมัติเป็นขับสอง
หน้าจอก็จะมีแจ้งเตือนด้วยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ ลองดูบนเส้นทางโก้ไป
ก็ อ่าเข้าทางธรรมดาเหมือนเดิม
ใช่ ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไปเส้นทางออฟโรดเล็ก
ใช่ผ่านเลาะริมเขาเรียกริมอะไรริมอ่างเก็บน้ำ
ๆริมอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยมันอเนกประสงค์ แต่ไปลุยเยอะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าคันนี้มัน
เสียวเรื่องบางเรื่องยางเออเรื่องยางบางนิดนึง
เรื่องยาง ถ้าอยากลุยก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้ออะไรเงี้ยครับ
ใช่ แต่ถ้าถามว่าไปได้ไหมอะมันไปได้นะผมว่าไปได้อยู่แล้วสบายใช่แต่ว่าก็อาจจะระวังเรื่องยางนิดนึง
ไปได้แล้วกำลังเหลือเลย กำลังนี่เหลือๆก็โดยสรุปสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเสียดายไหม สำหรับถ้าคุณไม่ได้คันนี้ แล้วคุณก็ไปจอง Wildtrak แล้วแทนอะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย
เออ ถ้าเรื่องเครื่องนะเสียดายแต่ว่า
เสียดายมากใช่
เรื่องโหมดต่างๆเนี่ย โอเคมันก็ไม่ได้หนีกันหรอกสำหรับตัวคันนี้นะครับ
อืมใช่
ตัว วี หก ดีเซลต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ย ถือว่าเป็นพระเอกของเขาเลยแล้วกัน ในส่วนอื่นก็เรื่องระบบต่างๆ ในโหมดการขับขี่ต่างๆ หรือช่วงล่างต่างๆ ก็ไม่ได้หนีกับตัว เอเวอเรสต์ ปกติเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องของทางพี่
ครับผมเอ่อมิสเตอร์ซีครับใน TikTok เนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์บ้าๆบอๆให้ดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ